ไฟแล้วโฮ แม่มา แม่มาแม่มาแม่มา ไฟแล้วโฮ แม่ปังมาก ดิวี่ อันยองพี่อ่านอันยอง เบอร์วอล เบอร์วอลปะ เขาชอบคลิปมากเลยนะ อยู่กับใครครับอ่ะลองทาย ทำพอร์ตอยู่ต้องรีบออกมาดูเลยจ้าสรุปพอร์ตไม่เสร็จ ไม่ได้ปะ <laughs> ซูเปอร์ฮิตยังไงเอออยากไปนะ ชุดงานเช้างานเย็นพร้อม พี่อ่านเลือกชุดไปงานแต่งอยู่โอ้ยเอาจริงๆถ้าสมมติเลือกชุดถ้าสมมติแบบอยากได้ธีมอะไรอะ
อะไร
ถ้าสมมติวันงานอะอยากได้ธีมอะไร
งานอะไร
งานสักงานหนึ่ง
ธีมวันนี้
อืมชอบสีอะไร
สีดำ
โยงปะเนี่ย
โยงอะไรอ่ะ
โยงเข้าสอบปะเนี่ย
อ่า
ทั้งงานคือทั้งงานคือใส่แต่สีดำ พี่บอ เสียงพี่บอเฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะแกเก่งไปปะ น้อยเสียงเป็นเอ็นดู ถ้าเขาจำเสียงเราได้ ฮะ
รู้สึกด้วย
ฮะ ลองแบบแอปเสียงเป็นเสียงอีกเสียงหนึ่งดิ
สวัสดีครับพระรามครับ
พูดต่อดิ
เดินเธอตกไปแล้วให้ทำไงมันไม่มีผมก็ห้ามใจ
เกมกำลังเดือด ใช่ไหม <laughs> อ่ะให้ทายใครเล่นเกม ฉันว่าดูไม่ออกหรอกว่าใครเล่นเกม พี่ตีป้อมเหรอ แกงแล้ว เสียงหล่อมากแม่
ที่สองได้ไงวะ
วอร้อยเสียงเฮ้ยเขาว่าคุณเป็นก๊อปปี้โชว์
จริงปะ
อิงค์วรันธร
หมายถึงเพลง
หมายถึง
เพลงเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงใหม่เขาอะไรวะ
โดนเธอตกไปแล้วให้ทำไง
ความรักได้ยินความรักดิ
ความ ฮะ
มาแล้วอนาเธอร์ โปรโมทปะ
ชอบแน่ๆเลย
โปรโมทอะไร อ่า จบไปแล้วนะฮะสำหรับหนึ่งเพลง ชื่อเพลงอะไรนะ
หืม
ชื่อเพลงอะไรนะ
ชื่อเพลงนี้เศษผม
ฉัน ลองเสร็จผมไปอ่ะคือ
ลองเชิญผมเลย
พี่เจไดเรกมาเลย
ว่า
น้อง
น้อง
พักพักก่อนเหรอ
น้องช่วย
พักก่อนจ้ะน้องบอก
ซ่อนสตอรี่นั้น
ใดๆอ่ะ
น้องบอกพักก่อนจ้ะใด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 คือลำไยเด้อ
ใดๆ <laughs> พักก่อน
แม่บอกพูดไม่รู้เรื่อง
เพื่อไม่รู้ไม่รู้กันอะไรแรปแรปหน่อย
พูดอะไรไม่รู้ไม่มีใครรู้พูดอะไรชิบหายนี่มันจะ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 
สวดหนึ่ง
ได้หนึ่งบท
<laughs> ใช่ พาก้อน เออดงปราสแปลว่าอะไรดง
ไม่มันเป็นไอ้นี่มันคือใน Facebook ที่เขาแชร์มาก็คือแบบ
ยังไง คือยังไง
เวลาทักไปหาใครยังไงให้แบบอยากให้เขาตอบอะต้องทักแปลกๆทักไปดีคงดีครับอะไรเงี้ยเขาไม่ตอบไงต้องแบบดงปลาดเลยแบบฮะคืออะไรวะอะไรเงี้ย
อ่ะ
อันเนี้ยลงปาดมาดึง
เราก็ใช่มันก็เลยมาเต็มเลย
เยอะมากเลยอ่ะ อ่ะอย่างอย่างที่ว่าเข้าใจตอนแรกคืออะไรดงปราส
น่าจะเป็นแบบ
สายมูเตลู
แบบสถานที่ที่แบบนักปราชญ์มา
เออตอนแรกฉันคิดอย่างนั้นเออฉันคิดถึงแบบนักปราชญ์นักเขียนอะไรอย่างเงี้ย
มาคุยกัน
ตอนนี้คืออยากบอกทุกคนว่า พักดงปลาดก่อน
<laughs> คืองงไปหมด
พักก่อนจ้ะ พูดอะไรมาสมรู้ว่าเลยที่ผ่านมาเนี่ย อ่าเช็คเยอะเลยนะ
พูดอะไรไม่รู้กันไม่กัน อะไรอะไร เขินเสียงตัวน้อยตัวนั้นเขิน
โอ้ยเสียงตัวเล็กตัวน้อยแหม เมื่อกี้พกผู้หญิงมาในรถเนี่ย
จริงเพราะเสียงแบบเล็กมาก
ไหน ขอเสียงขอเสียงหน่อยดิ
ฮะ
อ่ะพูดลองดีลองดีลองดี
ขอเสียงมาเมื่อกี้หน่อย
อะไร
ก็ห้ามน่ารักดีเร็ว
โอ้ยทำมาเป็น
ไม่ไม่ไม่เก็บ
เร็ว
หน้า
เป็นความลับ
หรอ ไว้โชว์เหรอ
ไม่ก็ไม่โชว์
ไม่โชว์อยู่ดี
เดี๋ยวไม่โชยดิ
พักก่อนจ้ะ
อยากให้ถึงวันที่สิบแปดเร็วๆวันที่สิบแปดเราอ๋อมีกดบัตรนี่น่ะ แกว่าถ้าคนทันสามร้อยคนนี่คือแบบ เขาจะต้องมือไวขนาดไหน
ไม่น่ามีใครทันเพราะว่าสามร้อยที่ผมซื้อไว้หมดแล้ว
เฮ้ย คุณเหมาเหรอ
เอาไปนั่งดูตัวเองร้อง เขิน
ก็ห้ามน่ารักกับใครทั้งนั้น
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่อ่านหายไปไหนอะ
เมื่อกี้เสียงใคร
พี่อ่านหายไปไหน
เมื่อกี้เสียงใคร
เมื่อกี้เอวประมาณสิบห้านะ
เอาดีๆเมื่อกี้เสียงใคร
น่ะ
ก็ห้ามน่ารักกับใครทั้งนั้น
เฮ้ย สาวที่ไหนอะ
เอล เอลเอลสิบห้าบอกเลยอย่างเงี้ยคือเอลสิบห้า
เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม สวัสดีครับ พรามครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปัดบอกว่าอะไรปะเสียงยี่สิบ หยิ่นวอร์แฟมิลี่บอกว่าลำแห่ต้องมา โอ้สิบแปดสงครามเขาบอกสิบแปดสงครามคือกดดันมากถ้าบ้านไม่ได้ก็คือฝากป้ายไปตั้งได้ไหมคะ ต้องถามทางดูคอนเสิร์ตนะฮะ เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใคร อ่ะแนะนำวัดให้เขาไปบนหน่อยวัดไหน
อือหือ
วัด
วัดที่เราไปนี่เหรอ ชื่อวัดอะไร
อ่ะชื่อวัดอะไรวัดที่เราไปแค่บน
วัดนี่หลวงพ่อจำเริญ
ที่
เชียงใหม่ครับ
อะไรคือหลวงพ่อจำเริญ
จำเริญใช่เหรอ อ่ะยินแนะนำวัดหน่อย เขาจะเขาอยากรู้แนะนำวัด เร็วๆ
อ่าน่าจะเป็นไง What's up นี่ก็อ่ะโดนละ
จบ กดเจ็ดเก้าเก้าแต่ไปนั่งดูที่หน้าคอน เออเก๋เนาะ รับหิ้วบัตร
รับคิวบัตร
เอียบอ คุณบอลนะโดน
เมื่อกี้หลุดไปแล้วนะ
คุณบอลนะโดน อ่ะ วัดดอยคำหรือเปล่าพี่วอใช่ไหม
ใช่ครับ
วัดดอยคำ
รู้ว่าบนกับหลวงพ่อทันใจใช่
ทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปคุยงานก่อนนะ ขอตัวไปคุยงานก่อน อะไรอ่ะลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ดิวตรงจากวงใน บอลอย่าหาทำนะอย่าหาทำนะสงสารคนอื่นเขา แจ้งจับบอลดิ
หืม
บอลขายบัตรผี
เออเดี๋ยวกูจะไปจับมึง
โดนแน่
ลิขสิทธิ์เพลงด้วยเดี๋ยว
หุย
เดี๋ยวเจอ ดีต่อใจใจต่อจีอ่ะ
โอ้ยมึงเนี่ยเดี๋ยวกูไปฟ้องก็แป๊บเดียวอะรวมรวมรวมแรปเปอร์เมืองไทยไว้ในเพลง
โดนแน่
ใช่
มึงเพลงเดียวอะเดี๋ยวก่อน
มึงเจอแน่
โดนแน่เอามาหมดเลย
โดนแน่
แล้ว นี่ไม่เพลงไม่แล้วนี่อยากให้พูดนะที่มาคือเพลงอะไร
อืม
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไม่ไม่แล้วนะไม่ไม่ไม่ลบโพสแล้วลงใหม่แล้วนะคลิปอะ
เฮ้ย
ไม่ลบแล้วอัพใหม่นะไม่แล้วนะ
โดนแน่คุณบอล
บอลบอลนะโดนโดน บอลบอลนะโดนโดนไง
อุ้ย
เออบอลโดนโดน
นะโดนโดน
อ๋อที่มาของบอลบอลนะโดนโดนฉันรู้แล้ว โอเคบ๊ายบาย